ในวาระขึ้นปีใหม่พุทธศักราช 2565 กระผมนายสมศักดิ์ สุวรรณสุจริต ในฐานะประธานผู้ตรวจการแผ่นดิน ขออนุญาตได้ ขอบพระคุณพี่น้องประชาชนทุกท่าน ที่ในรอบปีที่ผ่านมาได้ให้ความร่วมมือและสนับสนุนการปฏิบัติหน้าที่ของผู้ตรวจการแผ่นดินและสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินเป็นอย่างดี ผู้ตรวจการแผ่นดินมีหน้าที่ และอำนาจตามที่กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนหรือความไม่เป็นธรรมของพี่น้องประชาชน ขออนุญาตได้ให้ความมั่นใจกับพี่น้องประชาชนว่า ปี 2565 ที่จะถึงนี้จะเป็นอีกปีหนึ่งที่ผู้ตรวจการแผ่นดินและเจ้าหน้าที่ของสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินจะทุ่มเทการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความวิริยะอุตสาหะ จะเป็นปีแห่งการพัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพ ในการทำงานเพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนหรือความไม่เป็นธรรม ให้กับพี่น้องประชาชน ในวาระขึ้นปีใหม่พุทธศักราช 2565 เวียนมาถึงกระผมขออนุญาตได้กราบอาราธนา คุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย พลานุภาพแห่งองค์พระสยามเทวาธิราชและพระบารมีแห่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ได้โปรดประทานพรอำนวยพรให้พี่น้องประชาชนทุกท่านมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรง ประสบแต่สิ่งอันเป็นมงคล และมีความสุขมากๆตลอดปีใหม่พุทธศักราช 2565 นี้ทุกท่าน ด้วยครับ